สวัสดีครับ
อสังหา
อ่าฮะ
ว่าไงครับ
ว่าไงครับ ก็กลับมาพบกับ EP ที่ 2 นะครับ EP นี้นะครับผมมีคำถามที่ว่าน่าจะตอบโจทย์กับใครหลายๆคนในปัจจุบันมากๆ โดยเฉพาะอย่างน้องต้นเองเนี่ยผมเชื่อว่าก็น่าจะอินกับเรื่องนี้พอสมควรเลยนะ
ครับผม
ก็มีอยู่ว่า
ฮะ
Pet Friendly นะครับ Pet Friendly วันนี้โอเคไหมสำหรับการอยู่ร่วมกันนะครับระหว่างน้องหมาน้องแมวนะครับ
อืม อืม
แล้วก็กับคนนะครับที่อยู่อาศัยนะครับในปัจจุบันนะครับ
ครับผม
ในมุมมองของต้นมองว่าไงบ้างล่ะในมุมของฝั่งของ developer เขาพยายาม present กันมาเต็มที่เลยนะ
ฮะ
ว่าเทรนด์มันมานู่นนี่นั่นนะครับ ต้น
อืมอืม
มีประสบการณ์ที่ไปเจอมาเป็นไงบ้างฝั่งของ developer
ครับ ในเรื่องของเทรนด์เนี่ยผมมองว่ามันก็ค่อนข้างน่าสนใจมากขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะนะครับจริงๆแล้วผมว่าคนที่รักสัตว์เนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างไปหรอกแต่ว่าผมคิดว่าช่วงเวลาที่ผ่านมาช่วงที่มันมีโควิดที่เราต้องมาอยู่บ้านกันมากขึ้นนะครับคนก็มีแนวโน้มที่จะได้ใช้เวลากับสัตว์เลี้ยงมากขึ้นกว่าเดิมจากเมื่อก่อนเนี่ย
อืม ครับ อืม อืม อา
เราต้องปล่อยเขาไว้ที่บ้านใช่ไหมครับเราจะฝากคนอื่นเลี้ยง
อา ถูก
อะไรเงี้ยในช่วงเวลาทำงานเพราะต้องออกไปออฟฟิศ
อืม
แต่พอเราต้องอยู่ในบ้านตลอดเวลาบางทีอยู่คนเดียวมันก็เหงานะมันขาดปฏิสัมพันธ์บางอย่างไปที่โวก็คงพอเข้าใจในช่วงปี
อา
2-3 ปีที่ผ่านมา
อืมถูกครับถูก
ผมว่าคนก็มีแนวโน้มที่อยากจะอยู่โดยมี ชีวิตร่วมกับสัตว์เลี้ยงมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องของคอนโดนะครับที่มันจะรองรับของ Pet Friendly เนี่ยมันก็จะน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเพราะว่าคนก็สามารถใช้เวลาอยู่ในห้องโดยไม่เหงานะฮะมีเพื่อนแล้วก็สร้างความสุขถ้าเป็นโครงการที่เขาทำมาเพื่อรองรับนะครับสัตว์เลี้ยงด้วยมันก็จะทำให้คนที่รักสัตว์เนี่ยเลือกซื้อโครงการนั้นได้ง่ายมากยิ่งขึ้น
อืม อืม มันมีจุดขายเพิ่มขึ้นเปล่าเดี๋ยวนี้เราเห็น developer หลายคนทำมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบออกตัวชัดเจนเนี่ยอย่างสไตล์เมเจอร์ก็ได้นะต้นเนาะเราก็จะได้ยินเมเจอร์
อืม ใช่ เมเจอร์นี่ทำมานานแล้วครับ
ถูกๆๆแล้วก็มีหลายๆโครงการที่พยายามที่จะสอดแทรกหรือเพิ่มเติมในส่วนนี้เข้ามารองรับมากขึ้นนะครับในมุมของผมอะมันก็มีคำถามเหมือนกันเหมือนที่เราตั้งคำถามนี่แหละว่าเฮ้ยในกรณีที่เป็น Pet Friendly เนี่ยแล้วคนที่ไม่ได้เลี้ยงสัตว์เนี่ยเราจะอยู่ร่วมกันยังไง
อืม
นะครับ developer จัดสรรมันยังไงต้นเคยเห็นแบบไหนบ้างอะอย่างพี่อะพี่อาจจะมีแบ่งชั้นที่เราเห็นที่พี่เห็นอะนะ
อืม ครับ
มีการแบ่งชั้นว่าชั้นนี้เป็น
ครับ
Pet Friendly ชั้นนี้ไม่ใช่ Pet Friendly แบบไหนมันจะดูแล้วโอเคกว่ากันในมุมของฝั่งของ
ครับ
Dev นะในการพัฒนา
จริงๆมันก็มีหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้าใน
อืม
site นั้นมีหลายอาคารบางทีมีแยกตึกเฉพาะเลยอันนี้ก็จะค่อนข้างชัดเจนสำหรับคนที่ถ้าอยากเลี้ยงคุณก็จะได้อยู่แต่กับคนที่ชอบสัตว์รักสัตว์เหมือนกันทั้งหมดนะครับก็ทำให้คนที่สมมุติว่าโอเคเห็นสัตว์ได้แต่ไม่ได้อยากอยู่ร่วมกันก็จะพอมีทางเลือกที่เขาก็จะอยู่ในอาคารอื่นๆนะครับหรือว่าอย่างที่พี่โวบอกว่าแยกชั้นมันก็ช่วยได้หรือบางครั้งในการใช้ชีวิตจริงๆเขาก็จะมีแยกลิฟต์เหมือนกันก็คืออาจจะใช้ลิฟต์เฉพาะเนาะขนของหรือลิฟต์อะไรเงี้ยที่มันไม่ปะปนคนอื่นก็พอจะช่วยได้ส่วนในแง่มุมของคนที่ถ้าสมมติว่าเขาอยากจะทำจุดขายนั้นแบบแต่ว่า
อา อืม อืมๆ อา อา อือๆๆๆๆ อืม
คือแบบนั้นมันก็จะเหมือนกับเขาเรียกว่าครึ่งๆกลางๆเนาะผมก็รู้สึกว่าคุณก็เหมือนไม่มั่นใจคุณอยาก
อา
play safe หน่อยแต่สำหรับบางโครงการก็คืออยู่ได้ทุกชั้นนะครับ
อืม
อยู่ตรงไหนก็ได้ก็จะทำให้มันดูง่ายสำหรับคนที่อยากจะเลี้ยงสัตว์เพราะว่าคุณจะไม่มีข้อจำกัดในการเลือกชั้นหรือเลือกตำแหน่งนะครับห้องที่อยากจะอยู่โดยที่อาจจะต้องมีสเปคบางอย่างรองรับนะในเรื่องของห้องที่อาจจะเก็บเสียงนะครับหรืออะไรที่มันจะแบบช่วยทำให้ความกังวลใจของคนที่จะต้องอยู่กับคนที่เลี้ยงสัตว์แต่ว่าตัวเขาเองอาจจะไม่ได้อยากอยู่กับสัตว์นั้นน่ะลดน้อยลง
อืมๆ อา ผมว่าต้นเข้าใจและลงรายละเอียดกับโครงการสไตล์นี้มากเลยนะเนี่ยผมยังไม่ได้รู้เยอะเยอะเท่าต้นเลยนะเนี่ยว่าแบบโอ๊ยเขามีการนู่นนี่เนี่ย
ครับพี่โว ครับ <laughs> ครับ
ผมรู้สึกว่าอย่างงี้ครับในมุมของแฟนเพจในมุมของ Demand เนี่ยในของฝั่งผมก่อนแล้วกันนะที่ผมได้ยินมาเนี่ยปัญหามันอาจจะมีส่วนของการที่กรณีที่เป็น
ครับ
Pet Friendly แบบเริ่มต้นใน on concept ที่ Developer พัฒนามาเลยเนี่ยผมว่าอันนี้ไม่มีปัญหาหรอกเพราะทุกคนน่ะเดินเข้าไปตรงนั้นเพราะว่ายอมรับสิ่งนั้นนะครับแล้วยอมรับการอยู่ร่วมกันแบบนั้นแล้วก็มีการรองรับในส่วนของสเปคอะไรบางอย่างที่เอื้อต่อการอยู่ร่วมกับน้องๆเงี้ยนะครับแต่ในมุมกลับกันผมอ่ะจะเจอกับเคสที่บางคนมีการ
อืม ครับ อืม
plus เพิ่มของคอนเซปต์นี้เข้าไปตอนหลัง แล้วไม่เอื้อ
อืม
ไอ้แบบนี้ผมว่าจริงๆแล้ว
อืมอืมอืมใช่
ถ้าถามจากฝั่งของ demand จริงๆ real demand จริงๆเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าคุณทำเพื่อตอบโจทย์แค่การขายในช่วงตอนท้ายหรือเปล่าแล้วมันแบบมันอาจจะไม่ลงตัวมันอาจจะมีอะไรที่มันรู้สึกว่าแบบเฮ้ยฉันไม่ได้อยากอยู่อย่างเงี้ยไอ้แบบเนี้ยผมรู้สึกว่าผมเห็นด้วยกับเขานะว่าไม่ควรทำนะ
อืม อืมอืม อืมอืม อืมอืม
developer ไม่ควรจะพยายามยัดอย่างนี้เข้ามา
จริงครับจริงครับ ผมว่าอย่างตอนถ้าพูดถึงพี่โวตะกี้นะครับคนที่เขาซื้อตอนแรกเขาก็
อาครับ
accept โดยการที่ไม่ได้เป็น pet friendly ถูกไหมฮะมันอยู่ดีๆเขาซื้อไปแล้วแล้ววันดีคืนดีคุณมาเปลี่ยนทีหลังเพราะฉะนั้นมันก็ย่อมส่งผลโดยตรงกระทบต่อความรู้สึกของคนที่ตัดสินใจซื้อโดยที่เขาไม่ได้อยากที่จะอยู่ร่วมกับคนที่เลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยผมคิดว่าการทำแบบนั้นจริงๆผมก็ไม่เห็นด้วยเหมือนกันนะฮะผมคิดว่ามันควรจะต้องมีการวางคอนเซ็ปต์ตั้งแต่แรกวิธีการคิดสร้างที่อยู่อาศัยสำหรับการเลี้ยงสัตว์มันไม่ใช่แค่ว่ามันมีห้องเหมือนเดิมและแต่ว่าคุณให้เลี้ยงสัตว์ได้สิ่งที่มันจะดีจริงๆอ่ะมันต้องคิดออกมาตั้งแต่คอนเซ็ปต์เหมือนกับถ้าคิดย้อนกลับไปเหมือนเวลาออกแบบให้กับโครงการให้คนอยู่คนก็ต้องคิดว่าคนอยากจะใช้ชีวิตยังไงบ้างเนาะสัตว์ก็เป็นอีกสิ่งมีชีวิตอันนึงอ่ะที่เขาก็มีชีวิตและเขามีความต้องการบางอย่าง
อืม ครับ อืม อื อๆๆๆ อืมครับ อืม อา อือๆๆ อืม
เนาะอาจจะ เรื่องของสมมติเขาต้องเดินไปปีนป่ายเรื่องข่วนตามพื้นอะไรที่มันถ้าเกิดมันสเปคไม่ได้รองรับคุณก็อาจจะมีปัญหากับการที่ต้อง maintenance มันทีหลังอะไรเงี้ย
อืม
คอนเซ็ปต์โครงการที่ทำมาเพื่อpet friendly ตั้งแต่แรกตั้งแต่ day one เนี่ยผมว่ามันน่าจะดีกว่าครับผม
อืมแล้วจะไม่มีปัญหาตามมาเหมือนตอนที่เราได้ยินข่าวล่าสุดเปล่าต้นได้ยินข่าวเหมือนพี่ไหมที่แบบมีข่าวว่าแบบมีการแอบเลี้ยงแล้วกันใช้คำว่าแอบเลี้ยงแล้วกันพอแอบเลี้ยงเนี่ยแล้วมันจะเกิดปัญหามาถามว่าอย่างเงี้ยโดยส่วนตัวนะผมไม่รู้นะน้องต้นมองไงนะแต่สำหรับพี่นะพี่มองว่าแบบผิดก็คือผิดนะผมรู้สึกว่าผิดก็คือผิดนะ
ใช่ อา แอบเลี้ยง อา ครับครับ ครับ ใช่ใช่ ใช่ผมเห็นด้วยอันนี้ผมเห็นด้วยต่อให้รักยังไงเขาไม่ได้ให้เลี้ยงผมก็ว่าคุณก็ไม่ควรที่จะ
เพราะว่า อืม
แอบทำอย่างผิด
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือโทษวันเนี้ยพอมันเริ่มมีเคสว่า มีเรื่องฟ้องร้องกันแล้วมีการปรับเฮ้ยค่าปรับไม่ได้น้อยๆนะผมเห็นแล้วตกใจเลยคือแบบ
ครับ เออใช่ใช่
คือ ค่าปรับก็ดุมากๆอ่ะดังนั้นแบบผมแนะนำเลยว่าใครที่เป็น
ฮะ
real demand ฝั่งที่เป็น
อืม
Pet Friendly จริงๆเนี่ย
ครับ
เจาะจงไปที่โครงการสไตล์นี้ไปเลยมันตัดปัญหาถูกไหมต้นถูกไหม
ถูก ใช่ครับใช่ครับผมก็สำหรับความคิดเห็นของผมเกี่ยวกับเรื่องนี้นะผมก็ว่าถ้าเกิดคุณอยากเลี้ยงสัตว์จริงๆควรทำให้ถูกต้อง
อืม อืม ครับ
หนึ่งคือคุณไม่มีปัญหากับนิติและสองคุณไม่มีปัญหากับเพื่อนบ้านด้วย
อืม
เลือกโครงการที่เป็น Pet Friendly แต่แรกเนี่ยปลอดภัยกว่าแล้วก็เดี๋ยวนี้เด็บเจ้าใหม่ๆก็มีนะอย่าง Origin นะพี่โบนะเขาก็ทำ
อาใช่ๆๆๆๆอืมๆๆๆ
support มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วพี่โบว่าไงครับ
ในมุมของผมส่วนตัวเลยนะครับผมก็มีเลี้ยงน้องหมาไว้เหมือนกันนะครับแต่ผมอยู่บ้านอะเนาะ
ครับ
ผมเข้าใจว่าในโลกปัจจุบันเหมือนที่ต้นพูดมาตั้งแต่แรกเลยครับว่าพฤติกรรมของคนเนี่ยต้องการแบบเหมือนเพื่อนเพื่อนอยู่กับเราเรามีปฏิสัมพันธ์กับน้องหมาน้องแมวอยู่กับบ้านเราเราก็มีความสุขถูกไหมครับดังนั้นมันปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเทรนด์กลุ่มเนี้ยมานะครับแต่อย่างที่บอกไปครับถ้าผมคาดหวังว่าผมไปซื้อโครงการที่ไม่มีคอนเซปต์นี้แล้วอยู่ดีวันหน้ามันดันมีพาสเพิ่มเข้ามาอันนี้ผมก็รับไม่ได้ผมพูดเลยส่วนตัวผมก็รับไม่ได้เพราะผมก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเจออะไรแบบนั้นแต่ในทางกลับกันถ้าผมชัดเจนว่าผมอยากได้แบบนี้นะครับแล้วรูปแบบการจัดวางในส่วนของการแบ่ง
อืม ครับ อืม ใช่ใช่ ครับ ครับ อืม
Facility ต่างๆการแบ่งชั้นฟลอร์การแบ่งอาคารแบบที่เขาพยายามทำกันอยู่ตอนนี้ผมว่าเนี่ยน่าสนใจโดยเฉพาะการแบ่งอาคารเนี่ยผมชอบนะแต่ส่วนใหญ่ที่แบ่งอาคารเนี่ยมันจะเป็นกรณีที่โครงการนั้นมีอาคารหลากหลายอาคารมาก2 อาคารขึ้นไป
ครับ อืมอืมอืม อ่ามีพื้นที่พอ
ถูกไหม
ครับ
แล้วก็เอาพื้นที่ส่วนกลางมาใช้ร่วมกันแบบเนี้ยผมว่าผมไม่ปฏิเสธเทรนด์นี้เพราะเทรนด์นี้ยังไงก็มาเพราะคนเป็นโสดมากขึ้นเลี้ยงสัตว์เลี้ยงน้องหมาน้องแมวเป็นเพื่อนเยอะมากขึ้นดังนั้นโดยส่วนตัวแล้วผมว่าเทรนด์นี้จะอยู่ต่อไปแต่มันจะต้องชัดเจนแล้วก็ผมเห็นด้วยกับเรื่องของ
ครับ ครับ อืม ครับ อืม
การที่ไม่ควรมีการแอบเลี้ยงพูดตามตรงไม่ควรมีการแอบเลี้ยงนะครับชัดเจนไปเลยดีกว่าอ่ะแล้วมุมต้นล่ะต้นว่าไงบ้างครับ
อืม ครับ ครับ ครับผม ก็จริงๆแล้วผมคิดว่าเรื่องนี้เราคิดตรงกันนะ
ชัดเจนอยู่ครับต้นเลี้ยงน้องหมาอยู่แล้วอ่ะต้นก็ต้องชัดเจนอยู่แล้วอ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ก็คือว่าผมก็จะเลือกโครงการที่ทำเป็น Pet Friendly แต่แรกนะครับแล้วก็อาจจะเมื่อถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจจริงๆผมอาจจะต้องดูให้ลึกไปก่อนนะว่า
อืม
Facility ต่างๆมันตอบรับไหมเดี๋ยวนี้มันละเอียดไปจนถึงขั้นว่าบางครั้งบางที่มี
อืม
Facility สำหรับสัตว์เลี้ยงแบบอื่นด้วยนะ
อา
เป็นน้องเม่นแคระอะไรเงี้ยเขามีห้องเฉพาะเลยนะครับคุณสามารถเลือกที่มันตอบโจทย์แบบนั้นได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดคุณ
อาๆๆๆ อืม
อยู่ต้องการในทำเลบางทำเลนะครับมันอาจจะมีจำกัดคุณก็อาจจะต้องตัดสินใจกันระหว่างคอนโดที่สะดวกสบายหรือคอนโดที่คุณเลี้ยงน้องหมาได้นะแต่ผมคิดว่ายังไงก็ตามนะครับทุกอย่างทำให้ถูกต้องนะครับแล้วก็เลือกถ้าคุณอยากเล่นสัตว์จริงๆเลือกคอนโดที่เป็น
อืม
Pet Friendly ครับ
โอเคครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันมานะครับหวังว่าสิ่งที่เราทำนั้นจะเป็นประโยชน์นะครับก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ EP ที่2นะครับกับรายการอสังหาว่าไงครับ
ว่าไงครับ